สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกับข้าวบ้านป้าแววอีกแล้วนะคะ ป้าแววก็จะทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ป้าแววจะผัด กระเทียมดองผัดไข่นะคะกระเทียมดองป้าแววเป็นกระเทียมที่ ดอง น้ำผึ้งด้วยนะคะ ป้าแววก็เลยจะงดน้ำตาลนะไม่เติมน้ำตาลแล้วนะคะป้าแววจะใส่แต่ผงปรุงรสอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า เขาออกหวานอยู่แล้วค่ะ รสเขาออกหวานอยู่แล้วนะฮะ ป้าแววจะใส่แค่ผงปรุงรสเพราะว่าไข่มันจืดเนาะไข่จะได้อร่อยขึ้น กับข้าวบ้านป้าแววเป็นกับข้าวที่เน้นเมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ใครๆก็ทานได้ อร่อยง่ายๆสไตล์กับข้าวบ้านป้าแววค่ะ ป้าแววใช้กระเทียมสดในการเจียวให้หอมก่อนนะคะ เราจะเจียวกระเทียมสดให้หอมก่อน แล้วค่อยใส่กระเทียมดอง ป้าแววจะใส่ผงปรุงรสตอนที่ใส่ไข่แล้วนะคะ ผงปรุงรสจะได้ทำให้ไข่ไม่จืด ใส่นิดหน่อยนะฮะ ไม่ใส่เยอะ กระเทียมดองมันเป็นกระเทียมโทนค่ะป้าแววก็เลยต้องหั่นสไลด์บางๆนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นกระเทียมโทนหัวเขาจะกลมๆนะ เวลาผัดแล้ว เครื่องปรุงไม่เข้าเนื้อค่ะเพราะว่าเขาเป็นลูกกลมๆป้าแววก็เลยหั่นสไลด์ ผ่าสี่นะฮะลูกโตเหมือนกันนะผ่าสี่ เมนูง่ายๆนะคะอร่อยง่ายๆสไตล์กับข้าวบ้านป้าแวว คิดอะไรไม่ออกแวะมาดูกับข้าวบ้านป้าแววนะคะว่า ทำอะไรทานดีเนาะ นะคะ วันนี้ทำอะไรทานดีเนาะ ป้าแววเน้นเมนูกับข้าวง่ายๆค่ะ บางทีเราคิดเมนูกันไปไกลนะ เอาง่ายๆใกล้ๆตัวก็ได้แล้วค่ะ ง่ายๆอะไรก็ได้ง่ายๆ เราจะใส่สักสองฟอง เน้นไข่ ไข่เป็นสองสีเลยค่ะ ป้าแววจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ จะใส่ผงปรุงรสแค่ปลายช้อนนิดๆ แค่นี้ก็อร่อยง่ายๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูอร่อยง่ายๆของป้าแววนะคะ หอมๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามชมคลิปกับข้าวบ้านป้าแวว พบกับป้าแววใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ